เป็นบุพเพ มันเล่น ลิเกคู่กัน คือเธอคู่ ฉัน เราคู่กัน เสมอ
บุพเพ สงสาร ที่ฉันมาเคียงคู่ เธอ มอบใจ รักจนล้น น้องอยากเสนอความใน
ค่ำคืนไหน ไม่มีเธอเคียงกัน
ทำไมล่ะ
ในใจของฉัน นั้นไม่มีความหมาย
หากมี กลิ่นดาวมาจ้องตาต้องใจ ร้องเพลงรักกันไกลๆบอกใจ ว่ามันใช่ เลย
นางเอกที่เจอ ขอ ยกให้เธอ ได้ไหม
โอ้ยคงไม่ได้ ไม่อายหรือที่เอ่ย
อย่าอายหน้ามนเพราะเรามันคนคุ้นเค
จะยอมรับคำที่เอ่ย
ย
ที่เอ่ยอย่าทิ้งใคร
ค่ำคืนนี้ มีสองเราเคียงกัน ใน ใจของฉัน คงไม่ฟัน สลาย
หากไม่ ทอดทิ้ง
ไม่ทิ้งหรอก
ให้เป็นคู่จริงได้ไหม
นี่ยังไม่จริงอีกอ่ะ
ประคอ งสองเราร่วมใจ โลกทั้งใบ ให้เธอคนเดียว
สัญญาแล้วนะ
สัญญาจ้ะ
พี่จะสัญญาเหมือนกัน ในชาตินี้ จะรักเธอเพียงคนเดียวนะ
รักใครไม่ได้แล้ว
ไม่ทันแล้ว มากันขนาดนี้แล้วนะ เป็น บุพเพ มาเล่น ลิเกคู่กัน คือเธอคู่ ฉั น เราคู่กันเสมอ
บุพเพ สงสาร ที่ฉันมาเคียงคู่ เธอ มอบใจ รักจนล้นเนอ น้องอยากเสนอ ความใน
ค่ำคืนไหน ไม่มีเธอเคียงกัน ในใจของฉัน นั้นไม่มีความหมาย
หากมีกลิดา มาจ้องตาต้องใจ
ได้อยู่แล้ว
ร้องเพลงรักกันไกลๆบอกใจ ว่ามันใช่ เลย
นางเอกที่เจอ ขอ ยกให้เธอ ได้ไหม
งั้นคงไม่ได้ ไม่อายหรือที่เอ่ย
อย่าอายหน้ามนเพราะเรามันคนคุ้นเค
ยอ
ย
มรับคำพี่เอ่ยพี่เอ่ยอย่าทิ้งให้ อาย
ค่ำคืนนี้มีสองเราเคียงกัน ใน ใจของฉัน คงไม่ฝัน สลาย
หากมีกลิดา มา จ้องตาต้องใจ ร้องเพลง หากไม่ ทอดทิ้ง พี่เบน อีกรอบหนึ่ง
ค่ำคืนนี้
บอกแล้วอย่าหยุดงานหลายวัน
ค่ำคืนนี้
ขอไปค่ะ
มีสองเราเคียงกัน ในใจของฉัน คงไม่ฝันสลาย
หากไม่ ทอดทิ้ง ให้เป็น คู่ จริงได้ ไหม ประคองสองเรา ร่วมใจ โลกทั้งใบ กิดดา คน ดี
อ้าวเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยนะ